เลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อยู่มา
ไปขึ้นคาร์ซีทเลย
ไออยู่
ถ้าขยับ แม่ดูก่อน เราจะกลายเป็น
นั่งตรงนี้นะคะเด็กแมว โอ้ย
สวัสดีค่ะเก็บลิ้นก่อน เก็บลิ้นก่อน เด็กแมวค่ะ ลิ้นต้องเก็บลิ้นก่อน ไหนดูสิเออจะใช่อยู่นี้ไหม ไหนดูสิอ่ะ อ๊บตือ ใช่ไหม ไหนดูสิ เอ้า
ตั้งมา
อยู่ฝั่งนู้น เฮ้ยไม่ใช่เช็ดกล้องเช็ดแล้ว ถ่ายถ่ายถ่ายฝั่งนู้นอ่ะถ่าย อ๋อไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะใช่ไหมใช่ไหมคะ อ๋อกินก๋วยเตี๋ยวค่ะมัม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  มัมมัมใช่ไหม บ๊ายบายข้าวก่อนอยู่นี่บ๊ายบายข้าวก่อนเก็บลิ้นก่อน เก็บลิ้นก่อน เก็บลิ้นก่อน อยู่นี่จังเจ๊เอ๋ สวัสดีค่ะเก็บลิ้นก่อนเก็บลิ้นก่อนป๊าป๊าสอนเก็บลิ้นยังไง เก็บลิ้นก่อนเร็ว ไหนไหนเก็บลิ้นก่อนป๊าป๊าสอนเก็บลิ้นยังไงหนึ่งสองสาม ป๊าป๊าสอนเก็บลิ้นยังไงนะหนึ่งสองสาม ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เดี๋ยวแม่ถือให้ก่อน ไหนเก็บเก็บลิ้นก่อนเก็บลิ้นเก็บลิ้น no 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 อันนี้มันหันกล้องไปข้างหน้าแล้ว อายุนี้อ่ะ หันหน้ามาเก็บลิ้นก่อนฮึบเก็บลิ้นก่อน หนึ่งสองสาม เก็บลิ้นก่อนเร็ว ใช่ลิ้นต้องเก็บลิ้นก่อนนะ ไม่งั้นป๊าป๊าดุนะป๊าป๊าบอกว่าห้ามดุนลิ้นอ่ะเก็บก่อนเร็ว หนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสาม แชะเก็บลิ้นแล้ว
เกิดขึ้นได้จากเล็กๆยิ้มหวานกันยิ้มหวานทำไง
เป็นไง เก็บลิ้นก่อน
หน้าหมูไงหน้าหมูหน้าหมู หน้าหมูไงหน้าหมูทำหน้าหมูกันเร็ว
เก็บลิ้นก่อนเก็บลิ้นก่อนไปแม่ก่อนเร็วเร็วเร็ว
ใส่แว่น ใส่แว่นไงใส่แว่นไงใส่แว่นก่อนใส่แว่นก่อนโอ้โหอือหือดอกนี้อือใส่แว่นดอกนี้อือหือ
ปาซี่ที่เร็ว
เอาไงดี เอาไงดี เอาไงดี
มามา หาแม่
ไปไหนคะกลับบ้านค่ะ ไปไหน กลับบ้านยัง เดี๋ยวพี่ดักพี่ดัก เติ้ล
แล้วเมื่อกี้บอกน้ำอะไรให้เอาใส่รถอยู่ไหน
กลับบ้าน กลับบ้านแล้ว
ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
ฝั่งโน้นนะ ว้าว ว้าว หนึ่งสองอ่ะพี่ช่วยหนูก่อนเถอะ
ไปไหนอยู่นี้ ไปไหนคะเก็บลิ้นก่อนเก็บลิ้นก่อนเก็บลิ้นเก็บลิ้นเก็บลิ้นก่อนฮึบฮึบ ฮึบ เก็บลิ้นก่อนฮึบ เก็บลิ้นก่อนเก็บลิ้นก่อนเร็ว
ไม่เก็บอ่ะ
เก็บลิ้นก่อนฮึบ ฮึบ
หมดแล้วนะ ไม่หมดแล้วเนี่ยส้มตำไก่อะ นะที่หมดแล้ว
เฮ้ยร้อนเลย
นะที่หมดแล้ว
มาเริ่มนั่งไหน นั่งไหนครับ
อืม อืม เดี๋ยวส่งให้
เอาไหม ลองไหม
นี่นี่ อร่อย
อร่อยไหมยูนิสปาเกตตี้อร่อยไหม
หมูชะมวง
อร่อยไหม
ลอง
ไม่ได้กูดไหม
บ้านเคยแกงตำใส่กะปิต้องใส่กะปิด้วยอันนี้มันจะหวานเปรี้ยวๆหวาน
ไม่ตอนนั้นตอนมาเที่ยวจันทร์ครั้งหนึ่ง ได้ไหม
ไม่ร้อนร้อน กลับบ้านยังกลับบ้านยัง